ครับ สวัสดีครับ ผมหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมและซ่อมบำรุงนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนวัตกรรมใหม่นะครับ คือเครื่องอัดฝากระป๋องนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น AC-05 ครับ เป็นระบบกึ่งอัตโนมัติ มีหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สาม นิ้วครับ แสดงสถานะการทำงานของเครื่อง หน้าจอสามารถแสดงจำนวนการอัดฝากระป๋องได้อย่างแม่นยำครับ วัสดุตัวเครื่องนะครับ ตัว body นะครับ จะเป็นแผ่นเหล็กครับ เคลือบด้วยสีกันสนิมนะครับ และชุดลูกรีดนะครับ และแท่นอัดฝากระป๋องนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นวัสดุที่เป็นสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ นะครับ แข็งแรงทนทานไม่เกิดสนิมครับ เป็นเกรดเดียวกันที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมอาหารครับผม ครับ มาดูในส่วนการทำงานของลูกรีดนะครับ จะมีโมนฝาบนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็โมนก้นกระป๋องนะครับ ก็คือชิ้นนี้ครับ จะอยู่ในส่วนของตรงนี้ครับ ตรงส่วนตรงนี้นะครับ ทาง Perfect Pack มีบริการผลิตโมนตามขนาดกระป๋องของคุณลูกค้าครับ ครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ ให้ลูกค้านำโมนบล็อกก้นกระป๋องนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ และลูกค้าก็นำกระป๋องที่ลูกค้าต้องการซีนะครับ ใส่เข้าไป ครับสำหรับลูกค้าที่มีกระป๋องที่มีความสูงสองขนาดนะครับ เราจะมีแถมโมนบล็อกก้นกระป๋องนะครับ ให้ไปอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วลูกค้าก็นำกระป๋องที่มีความสูงไม่เท่ากันนะครับ ใส่เข้าไป ครับ ครับสำหรับโมนบล็อกก้นกระป๋องนะครับ ทางเราจะแถมฟรีไปกับตัวเครื่องนะครับ ทั้งหมดสองขนาดครับ สำหรับโมนตัวบนตรงนี้นะครับ จะทำหน้าที่ในการล็อกฝานะครับ เพื่อให้ลูกรีดนะครับ ซีลฝาออกมาได้อย่างสวยงามและไม่รั่วครับผม ครับสำหรับธุรกิจที่มีกำลังการผลิตเยอะนะครับ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของเสียงดัง และการสั่นสะเทือนของเครื่องนะครับ ครับเพราะเครื่องของเรานะครับ ใช้ชุดเฟืองที่เป็น super lean นะครับผมแข็งแรงทนทาน ไม่เกิดสนิมครับ ไม่ต้องเสียเวลาเติมจาระบี และที่สำคัญนะครับ อายุการใช้งานค่อนข้างนานครับผมครับเครื่องอัดฝากระป๋องรุ่นนี้นะครับ ได้รับรองมาตรฐาน ซี อี จากยุโรปนะครับ ลูกค้าสามารถ add ไลน์และจองคิวเข้ามาทดลองใช้เครื่องอัดฝากระป๋องได้ฟรีนะครับ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยครับผม